โคราชจีโอพาร์ค จีโอพาร์ค หรืออุทยานธรณี เป็นหนึ่งในสามโปรแกรมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติขององค์การยูเนสโก อีกสองโปรแกรมคือ มรดกโลก ตัวอย่างเช่น ป่าดงพญาเย็น เขาใหญ่ กับโปรแกรมมนุษย์และชีวมณฑล เช่น พื้นที่สงวนชีวมณฑล ป่าสแกราช ปัจจุบันแม้จะมี จีโอพาร์ค โลกที่รับรองโดยยูเนสโกแล้วถึง หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด แห่งใน สี่สิบเอ็ด ประเทศ แต่สำหรับประเทศไทยมีเพียงแห่งเดียวคือ สตูล จีโอพาร์ค ทางภาคใต้ โคราช จีโอพาร์ค เป็น จีโอพาร์ค หนึ่งในห้าแห่งของประเทศไทย ที่มีเป้าหมายการดำเนินงานสู่ จีโอพาร์ค โลกของยูเนสโก มีพื้นที่ครอบคลุม ห้า อำเภอของจังหวัดนครราชสีมา จากด้านตะวันตกถึงตะวันออก คืออำเภอสีคิ้ว สูงเนิน ขามทะเลสอ เมืองนครราชสีมา และอำเภอเฉลิมพระเกียรติ จำนวนพื้นที่รวม สามพันหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ตารางกิโลเมตร หรือประมาณหนึ่งในหกของพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา ในทางธรณีวิทยา เป็นตัวแทนของพื้นที่ในบริเวณขอบที่ราบสูงโคราช ที่แสดงสันฐานภูมิประเทศ เขาเควสตาหรือเขาอีโต อันเนื่องจากการยกตัวเป็นที่ราบสูง และการบีบอัดชั้นหินโค้ง เป็นแอ่งโคราช ทำให้ชั้นหินบริเวณที่ราบสูงเอียงราดเท ห้าถึงสิบ องศา พร้อมกับการกัดกร่อนภูมิประเทศและการพัดพาวัสดุโดยธารน้ำไหลไปทับถมที่ต่ำกว่า จึงทำให้เห็นภาพภูมิประเทศดังที่เห็นในปัจจุบัน นอกจากนี้เขาเควสตาในอำเภอสีคิ้วและสูงเนิน และในพื้นที่ราบลุกคลื่นบางบริเวณ แถบอำเภอเมืองนครราชสีมา ที่มีหินกรวดมนปนปูนโผล่ที่ผิวดิน พบซากชิ้นส่วนกระดูกไดโนเสาร์และสัตว์ร่วมยุคจำนวนหลายพันชิ้นที่มีอายุประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ล้านปีก่อน ได้แก่ไดโนเสาร์กินพืชกลุ่มอีกัวโนดอนสามสกุล คือ สยามโมดอน ราชสีมาซอรัส และสิรินทอนา ไดโนเสาร์กินเนื้อ กลุ่มคาคาโรดอนโตซอร์ สัตว์เลื้อยคลานบิน กลุ่มเทอโรซอร์ จระเข้ เต่า ปลาเกล็ดแข็ง ฉลามน้ำจืด หอยต่างๆ ส่วนในพื้นที่ราบลุ่มน้ำบริเวณจุดบรรจบของลำตะคอง และแม่น้ำมูลในตำบลท่าช้าง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ มีการทับถมของตะกอนกรวด ทราย หนาประมาณ ห้าสิบแปด เมตร จากการศึกษาที่ระดับลึกประมาณ สามสิบ เมตร จนถึง ห้า เมตร พบฟอสซิลไม้ สัตว์เลื้อยคลาน และสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมจำนวนมาก ที่มีอายุอยู่ประมาณ สิบหก ล้านปี ถึง หนึ่งหมื่น ปีก่อน โดยเฉพาะช้างดึกดำบรรพ์พบถึง สิบ สกุลจาก ห้าสิบห้า สกุล ที่พบทั่วโลกหรือร้อยละ สิบแปด ได้แก่ ช้างสี่งา กอมโฟทีเรียม ช้างงาจอบเล็ก โปรไดโนทีเรียม ช้างงาเสียม โปรตานันคัส ช้างสี่งา เตตโรโฟดอน ช้างสเตโกโลโฟดอน ช้างไซโกโลโฟดอน ช้างงาจอบใหญ่ ไดโนทีเรียม ช้างไซโนมัสโตดอน ช้างสเตโกดอน และช้างอิลิฟาส อำเภอเฉลิมพระเกียรติ พบช้างดึกดำบรรพ์มากสายพันธุ์ที่สุดในโลก สำหรับสัตว์อื่นๆที่พบด้วยได้แก่ แรดไรนอสามสกุล อุราอุตัง ฮิปโปโปเตมัส ชาลิโคแท เมริโคโปเตมัส หมูใหญ่ ยีราฟคอสั้น ม้าสามนิ้วฮิปปาเรียน วัว ควายโบราณ เสือเขี้ยวดาบ ตะภาพน้ำ เต่ายักษ์ โดยเขตอำเภอเมืองนครราชสีมา พบช้างสเตโกดอน ไฮยีน่า และตะโขงด้วย นอกจากนี้ในพื้นที่ตะพักกรวด ซึ่งเคยเป็นร่องแม่น้ำโบราณ เมื่อราว แปดแสน ปีก่อน ตั้งแต่อำเภอสูงเนิน จนถึงอำเภอเฉลิมพระเกียรติ พบซากไม้กลายเป็นหินกว่า ห้าสิบ ชนิด และมีเป็นจำนวนมาก รวมทั้งหลากสีและรูปร่าง ขณะที่แถบตีนเขาใหญ่เที่ยงของอำเภอสีคิ้ว ปากช่อง พบไม้กลายเป็นหินพวกสน ในยุคไดโนเสาร์เมื่อราว หนึ่งร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านปีก่อน ภูมิประเทศและแหล่งธรณีวิทยาที่กล่าวมาแล้ว มีความเชื่อมโยงกับธรรมชาติ และวัฒนธรรม ในพื้นที่ลุ่มน้ำลำตะคอง มาตั้งแต่ สี่พัน ปีถึง สามพัน ปีมาแล้ว หรือตั้งแต่ยุคหินใหม่ ที่มีหลักฐานภาพเขียนสีที่ถ้ำเขาจันงาม บริเวณด้านลาดเควสต้าเขายายเที่ยง ในอำเภอสีคิ้ว ซึ่งปัจจุบันเป็นทั้งแหล่งระบบนิเวศป่าดิบแล้งและแหล่งศึกษาเรียนรู้ทางธรรมชาติและทางการศึกษาที่นำโดยวัดเลิศสวัสดิ์กับชุมชนและโรงเรียนบ้านเลิศสวัสดิ์ส่วนสมัยสำริดเมื่อ สามพัน ปีถึง สองพันห้าร้อย ปีก่อน มีหลักฐานที่ปราสาทพนมวันในการใช้ดินตะกอนลุ่มน้ำลำตะคองทำภาชนะดินเผาพนมวัน และภาชนะดินเผาพิมายดำ ในสมัยเหล็กเมื่อราว สองพันห้าร้อย ปีถึง หนึ่งพันห้าร้อย ปีก่อน ที่ปราสาทพนมวันในอำเภอเมืองจากนั้นอารยธรรมทวารวดีและขอมในสมัยประวัติศาสตร์ ที่ใช้อิฐแดงและหินทรายขาว หินทรายแดงจากแหล่งอำเภอสีคิ้วอำเภอสูงเนินมาสร้างปราสาทสร้างเมืองและสร้างพระนอน มีปรากฏให้เห็นเป็นชุมชนโบราณ ตามบริเวณใกล้ลำตะคองจนถึงอำเภอสูงเนิน ขณะที่สมัยประวัติศาสตร์ตอนปลายถึงปัจจุบันชนรุ่นหลัง ที่มีทั้งชาวไทยโคราชไทยอีสาน ไทยจีนไทยมุสลิมไทยยวนและไทยซิก กระจายอาศัยทั่วพื้นที่ตั้งแต่ที่ราบลุ่ม จนถึงบนเขาเควสตาได้ใช้ทรัพยากรไม้จากป่าเต็งรังป่าดิบแล้งมาสร้างบ้านแปลงเมืองในระยะแรกเช่น บ้านแบบโคราช บ้านแบบไทยยวน มีการจัดการท่องเที่ยวเชิงภูมิศาสตร์ ในเส้นทางช้างสี่งา ที่มีการล่องแพแลลำมูล และเส้นทางเขาเควสตา ที่สัมพันธ์กับลำตะคองและหินทราย อุทยานธรณีโคราชในทางธรรมชาติ จึงอาจสรุปได้ว่าเป็นดินแดนแห่งเควสตาและฟอสซิล และมีศักยภาพสมควรที่จะได้รับการจัดตั้งเป็นอุทยานธรณีโลกโดยองค์การยูเนสโก และหากได้รับการจัดตั้งเป็นอุทยานธรณีโลก ประเทศไทยและจังหวัดนครราชสีมา จะเป็นหนึ่งในสามประเทศของโลกต่อจากเกาหลีใต้และจีน ที่ในจังหวัดหนึ่งมีโปรแกรมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติของยูเนสโกครบทั้งสามโปรแกรม ซึ่งจะได้รับยกย่องว่าเป็น ดินแดนแห่งสามมงกุฎของยูเนสโก หรือ The UNESCO Triple Crown.